กล้าติ
ข้อยสิบ่รับมัน มันสิมา ข้อยสิเมีย
อันนี้แม่ลิ แม่ลิ แม่ลิชาแนล มาเยี่ยมมายามยายจันทร์พาแซ่บ ก็เลยคุยกัน พาเข้าไปชมไลฟ์สดหมู่ไส เอาโทรศัพท์มาโชว์เบิ่งดู ไปกำลังรับชมเพื่อนไลฟ์สด
กำลังเบิ่งเพื่อน
บุษยากรชาแนล นี่ล่ะค่ะ คือการทำงาน การทำงานของยูทูบเบอร์
กำลังไปเยี่ยม
ไปเยี่ยมหมู่ไลฟ์สดอยู่ ขมักเขม้นแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย การทำงานเนาะ แม่ลิเด้อค่ะ แม่ลิชาแนล ฝากบ้าน
สวัสดีค่ะ
แม่ลิชาแนล นี่ล่ะค่ะ หน้าตาแม่ลิชาแนล เป็นพี่สาวยายจันทร์พาแซ่บ
สวัสดีนะคะ
เพิ่นเปิดบ้านใหม่ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดงานของเฮาไป เป็นกำลังแรงใจให้ยายจันทร์พาแซ่บกับแม่ลิชาแนลแหน่เด้อค่ะ หาค่าขนมหลาน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
สู้ๆ ไปนำกันจ้า เปิดบ้านเพื่อสร้างรายได้ ทำให้สำเร็จแล้วก็จะมีรายได้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็หาค่าขนมเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานคือกันจ้า แม่จัน ยายจันทร์พาแซ่บก็เลี้ยงหลานสองคน อันแม่ลิชาแนลเพิ่นก็เลี้ยงหลานสองคน แล้วก็อยู่กับอันพ่อบ้าน พ่อบ้านก็บ่ค่อยแข็งแรงคือกัน สู้ๆ ไปนำกันนี่ล่ะจ้า เป็นกำลังแรงใจให้กันแหน่เด้อเนาะค่ะ คนบ้านๆ แม่จันก็คนบ้านๆ คนบ้านนอก เอาบักอันนั้นมาโชว์ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ มาเยี่ยมมายามกันก็มีแนวอันมาให้กันกิน กินอันผลไม้อีสานบ้านเฮา
เอิ้นอีหยังก็หมากหยังก็
คอแลน
คอแลนบ่ คอแลน
คอแลน อีสานบ่ คอแลนอีสาน
คอแลนอีสานหรือบักแงว บ้านแม่ลีเอิ้นหมากแงว
บ้านเฮาก็เอิ้นหมากแงว อยู่นำวัด ต้นเพิ่นสิต้นใหญ่ๆ สิมีต้นเปรี้ยวต้นหวานเด้ค่ะ อันบางต้นก็เปรี้ยว บางต้นก็หวาน อันนี้พอกินได้ หวานๆ ออกส้มๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ
ส่วนตาเพิ่นไปเบิ่งอยู่
หวานๆ ไปเบิ่งแหน่ หวานๆ เปรี้ยวๆ
มีต้นไฟต้นแงวยังๆ
อยู่ไส วัดใด
วัดเฮานี่ล่ะ วัดใหม่
มันบ่ค่อยยังแล้วเดี๋ยวนี้
ยัง ยัง
มะไฟแต่กี้หลายคักอยู่วัดนะ อยู่อันสวนยายอันนี้แฮ่งหวานแต่ก่อนน่ะ แม่ยายเน่าเนาะ บักไฟเนาะ บักไฟนี่หวานอยู่สวนยายเน่าแต่ก่อน
บ่ยังแล้ว
บ่มีแล้ว เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดสร้างบ้านสร้างเฮือนเบิดแล้ว
เพิ่นเฮ็ดเฮือน
อันอยู่สวนผู้ใดนอมื้อหนึ่งดกดก มันไผถ่ายมาบ่ย้อยเต็มดินอยู่ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ บ้านโนนพุ้นล่ะ อยู่บ้านโนน อยู่บ้านโนน ก็กลืนในตัวค่อยแซ่บ ถ้ากินหมากอันนี้บ่กลืนในมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ มันต้องกินในเด้นี่เนาะ
กลืนในมันยาก
นี่พี่น้องนี่แซ่บนี่
โอ้ยสิเมียก่อน
ผลไม้อีสานเกิดตามฤดูกาลจ้า ขอบคุณหลายๆ มาเยี่ยมมายามกัน
โทรนำแล้ว
สิได้เฮ็ดกับข้าวแล้วบัดนี้ ว่าสิแกงหน่อไม้แล้ว บ่ทันได้แกงอยู่ แกงหน่อไม้กินกับข้าวเหนียว แม่จันบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวอยู่เด้อพี่น้อง ยายจันก็ได้ นี่ๆ อยู่นี่ เอาไปปลูกบ่
เออ เดี๋ยวไปกล้าตัว เกี่ยวของเจ้าน่ะ
ไปปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่
เดี๋ยวไปกล้า
เก็บกินเบิดปี บัดนี้มดจ๋อเพิ่นละ มดจ๋อรากก็เลย
เพิ่นกล้าขายเนี่ยมีแต่สีขาว มีสีลาย สีบ่มี
อันนี้บักเขือคางกบ เพิ่นเอิ้นสีลายๆ อันเพิ่นอันให้ต้นผักหวานมา มะลิจันทร์บ้านสวนกับต้นพริก อันเลยมาปลูกไว้นี่ <laughs> ชะอม ปลูกไว้หน้าบ้านพี่น้อง มึงดู ยายจันทร์พาแซ่บ เดี๋ยวสิเอาไปหลังบ้านอยู่ สิยกทั้งกระถางนี่ล่ะไป นี่พริกพี่น้อง เพิ่นให้มา เพื่อนยูทูบเบอร์ไปเยี่ยมไปชมสวนเพิ่น เพิ่นเลยให้พริกมา ก็เลยมาลงกระถางไว้ ใส่กระถางไว้นี่ล่ะ ปลูกไว้นี่ล่ะค่ะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ ยายจันทร์พาแซ่บก็ทำสวนน้อยๆ หน้าบ้าน ทั้งปลูกดอกไม้ ปลูกดอกไม้ไว้ใส่กระถางไว้เนาะค่ะ คนมัก มักดอกไม้ มักอิหยังทุกอย่าง ปลูกไป ปะปนไป นี่แหละค่ะ สวนน้อยๆ สวนน้อยๆ หน้าบ้าน มีที่ดินน้อยๆ เราก็สามารถปลูกใส่กระถางไว้ ปลูกใส่กระถางไว้ พริกกำลังงามจ้ะ พริกน้อย พริกพวง พริกสีขาว ถ้าเป็นหน่วยเพิ่นสิเป็นพวง ปลูกไว้ปะปนไว้ อันนี้พริกจินดา แดงจินดาเนาะค่ะ ต้นใหญ่ต้นสูง กำลังเป็นดอกแล้ว เป็นดอกแล้ว สวนหย่อมหน้าบ้านของยายจันทร์พาแซ่บ ปลูกต้นไม้มงคลไว้ ปลูกไว้พอได้เบิ่งได้แยงเนาะค่ะเนาะ บอนสี พันธุ์อิหยังก็บ่รู้พี่น้อง ใบใหญ่ใหญ่ บอนสีนี่พันธุ์ใหญ่ ใบใหญ่ ลำต้นใหญ่ ก็มีหลายอย่างหลายชนิดเนาะค่ะ ปลูกปะปนกัน ต้นเดียวกันนะคะ เกิดขึ้นคนละใบคนละสีเลย คนละอย่างเลย ปะปนกันไปนี่เนาะพี่น้องเนาะ คนมักต้นไม้จ้ะ ก็สิขยายกระถางให้เพิ่นอยู่ดอกค่ะ ขยายออกจากกันเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนละสายพันธุ์ หากระถางแยกให้ พุ้นบอนสี มีหลายกระถางค่ะ ยายจันก็ปลูกเยอะแยะเลย นี่ก็แม่นนี่ค่ะ บอนสี นี่บอนสีมาเป็นดอกแล้วนี่ บอนสีออกดอกเพิ่นว่าสิมีโชคมีลาภเด้อพี่น้อง บอนสีของยายจันออกดอกแล้วจะมีโชค จะมีโชคเพิ่นว่านี่เห็นไหมคะ บอนสีออกดอก นี่ก็ฮกหลงค่ะ ฮกหลงได้มาใหม่นี่ ฮกหลงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าฮกหลง เพิ่นมีชื่อบอนสีแต่ละอย่างแต่ละชนิดก็มีชื่อของเพิ่นไปเนาะ เป็นคนละชื่อ ฮกหลง ข้างบ้านยายจันนี่แหละค่ะ ปลูกไว้จั่งซี้ล่ะ ปะปนไปเนาะ ปลูกอะไรหลายๆ อย่างรวมๆ กัน ใส่กระถางก็สามารถปลูกไว้แบบนี้แหละค่ะ บ้านเราเนาะ เนื้อที่มันน้อย อาศัยอยู่อาศัยกันไป ต้นไม้แน่ ของกินแน่ ปลูกปะปนไปสวยๆ งามๆ บางอย่างก็จะเป็นที่กินได้ บางอย่างก็กินบ่ได้เนาะค่ะ ก็เป็นความสวยงามไป พริกของยายจันก็ออกดอก ออกลูกออกผลเนาะค่ะ ก็สิได้กินอยู่ พริก ต้นมะละกอพี่น้อง กินจนเบิดแล้วพุ้น มะละกอก็ได้ กินจนเบิดหน่วย ตำทุกมื้อจ้ะ เป็นอาหารหลักของยายจัน ยายจันพาแซ่บก็มักกินส้มตำเด้อพี่น้องเด้อพุ้น กินจนเบิด จนเบิดหน่วยละ หน่วยโหลนละพี่น้อง กินจนเบิดหน่วยแล้ว การอยู่การใช้ชีวิตของครอบครัวน้อยๆ เนาะ ยายจันอยู่กับหลานจ้ะ อยู่อาศัยอยู่บ้าน อุ้ย นี่ไงเป็นลูกแล้วพี่น้อง พริกเป็นหน่วยแล้วนี่เด้อ ได้กินอยู่ตัวนี่ พริกออกหน่วยแล้วนี่ เป็นจุ่มอยู่นี่ พริกน้อย พริกน้อยพี่น้อง เผ็ด เผ็ดเด้พริกนี่ พริกนี่จะเผ็ดมากเลยค่ะ เป็นลูกแล้วเนาะ พริกก็ได้ ต้นน้อยๆ ก็เป็นหน่วยแล้วนี่ ปลูกใส่กระถางก็สามารถเป็นลูกได้เหมือนกันพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เฮาปลูกไว้จั่งซี้เนาะ ก็สิได้เก็บกินอยู่เด้นี่ ปลูกใส่กระถาง หญ้าก็เกิด เฮาก็หลกหญ้าออกให้เพิ่นนำ หญ้าก็มักมาเกิดอยู่ต้นพริกเฮานี่ ถอนหญ้าออกให้เขาด้วยเนาะค่ะเนาะ ดูแลไป จักหน่อยก็ได้กิน ปลูกไว้ใส่กระถาง อยู่ข้างบ้าน ข้างบ้านเฮานี่ล่ะ ดอก 3 ปีก็ออกดอกแล้วนะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ละเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณในการรับชม ถ่ายข้างบ้านให้พี่ให้น้องเฮาชม ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ซับตะไคร้ให้ยายจันด้วยนะคะ จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ